สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ พอดีผมได้กล้องมาวันนี้อยากจะมาลองทดสอบดูว่า เสียงที่จะเข้ามาที่ตัวกล้องอ่ะมันจะเป็นยังไงบ้าง พอดีว่าก่อนหน้านี้ผมก็เคยลองไปทีหนึ่งนะครับ โดยที่ว่าผมติดกล้องไปที่ตัวหมวก แต่ว่าเสียงที่ได้เนี่ย มันมีลมแทรกเข้ามาเยอะเลย มันทำให้ฟังไม่รู้เรื่องเลย แต่ทีเนี้ยผมมาลองติดไอตัวฟองน้ำเพิ่มอย่างที่เห็นนะครับ เนี่ยมันจะเป็นฟองน้ำหุ้มไว้ที่ตัวกล้องเนี่ย ก็เลยอยากรู้ว่าเนี่ยเสียงอ่ะมันจะลดลง พวกเสียงลมเนี่ยมันจะลดลงไปเยอะไหม แล้วก็อีกอย่างนึงอ่ะผมก็ลอง setting ไอตัวตัดเสียงรบกวนของลมอ่ะแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวมาลองดูกันว่าเสียงมันจะเป็นยังไง อันนี้ผมลองอันเนี้ยผมลองเปิดโหมดไอ้มาตรฐานนะครับ พอดีมันจะมีตั้งที่ว่า ปิดการตัดการรบกวน เปิดโหมดมาตรฐานหรือไม่ก็เปิดโหมดสูงเนี่ยครับ ทีนี้ผมจะมาลอง2โหมดเหมือนกันด้วยกันนะครับ ก็คือโหมดมาตรฐานกับโหมดสูง เริ่มแรกก็คือผมจะลองที่มาตรฐานก่อนนะครับ และทีนี้ผมมาเนี่ยผมจะมาขี่กับรถ cbr650r ครับวันนี้ แล้วมาลองกันดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไง จริงๆก่อนหน้านี้ผมก็ลองใช้แบบประมาณว่าเสียบไมค์เข้าที่ตัวกล้องอ่ะแต่ว่าพอดีมันมีปัญหาตรงที่ว่าพอเสียบไมค์เข้าไปปุ๊บแล้ว มันตัดเสียงรบกวนรอบด้านออกหมดเลย ก็คือว่าเสียงรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ไม่ได้ยิน คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันได้ เสียงมันเข้ามามากเกินกว่าที่กล้องรับไหวก็เลย มันก็เลยตัดเสียงออกเลยก็เหลือแค่เสียงคนพูดนะครับ แต่เนี้ยผมมาจะลองดูว่าเนี่ยเราไม่ได้ต่อไมค์แต่ใช้เสียงที่ตัว กล้องเองเนี่ย ใช้ไมค์ที่ตัวกล้องเองอ่ะเสียงมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองดู โอเค ลองกันไปแล้ว ทีนี้มาลองอีกโหมดหนึ่งนะครับ ก็คือโหมด ตัดเสียงรบกวน ระดับสูงนะครับ มาลองกันดูว่ามันจะเป็นไง ทีเนี้ยเดี๋ยวผมขอตัดคลิปตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนไป ตอนที่ถ่ายในโหมดสูงนะครับ โอเคครับ ผมปรับแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเป็นยังไง อันนี้รถค่อนข้างเยอะอยู่วันนี้ มันวันธรรมดารถค่อนข้างเยอะแต่ไม่ใช่วันหยุด ครับเป็นไงกันบ้างเสียงที่ได้ออกมาเป็นยังไงนะ แบบไหนดีกว่าแบบไหน เสียงดีกว่า ลองพิจารณาดูนะครับว่า ชอบแบบไหนมากกว่า รับชมเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับ